บอกว่าตอนนี้แจ๋วโคตรช้าเลย เราต้องถึงนี่แต่
สวัสดีครับ
คือ
เข้าห้องน้ำอยู่ จะม่วนเลยวะ
เบียร์ตอนที่เรามาปั่นจักรยานเล่นเราปั่นตรงเนี้ย
ยังไม่กิน
เบียร์ตอนที่เราปั่นมา
ซอย
อุ้ยดูน้ำดิเต็ม
ตอนที่เราปั่นจักรยานเล่นอ่ะเราปั่นมาถึงตรงนี้แหละ
น้ำเน่านะ
แต่น้ำมันเริ่มสูงขึ้น
น้ำใส
น้ำมันนิ่ง
แหมน้ำใส
มันนิ่ง
ใสมากเลยเนาะ
เดี๋ยวเอาตังค์ให้ป้าจิ้มหน่อยดิจ้าไปนาปากซอย เดี๋ยวเอาตังค์ให้ป้าจิ้มหน่อยเร็วๆ
เดี๋ยวค่อยจ่ายวันจันทร์เลย
เออจ่ายวันนี้ก็ได้อยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ย
เอาป้าเดินไปดิ เขาจะรออะไรอ่ะ
นึกว่ารอมอไซค์ตรงนี้
แม่ก็ไปดิ
เบียร์นี่ใช้อะไรไม่ได้หรือว่าเบียร์
ไป
เดี๋ยวหนูไปด้วย
ก็ไปด้วยกันไงแต่ไม่เคยเดินไปไหน เลยต้องไปวันเดียว ถ้าวันจันทร์ได้ มีพี่บ้านกับพี่ไอเขาไม่อยู่ป้าซีเขาก็ไม่อยู่
ไปไหน
เขาไปเต้นลีลาด
เออทำไมพวกหนูมันจะเต้นไม่ได้
ไม่เอา ไม่เป็น
โอ้อย่าถืออย่างนั้นโอ้ถ้าเกิดใครขับรถไปดึงวุดไปเลยนะ ฮะไอ้นี่
คิดไม่ถึงนะ
ดึงวุด หนูกระโดดเท้าแบ็คคู่
นวดนวด
ดูดิกลายเป็นสีแดง
นะ
ถ้ามันทันนะมึงพอเหอะ
ทำนั่นแหละ
อุ้ย
เขาจับปุ๊บหนูถีบ
อีกแป๊บเดียวก็สูงเท่าน้องแจ๋วแล้ว
หัน
อะไรนะ
หนูไว
อีกนิดเดียวก็สูงเท่าน้องแจ๋วแล้ว
ใครอะ
หนูไม่ทันก็วิ่ง
โอ้
ฮะ
โอ้
หนูยังไม่สูงเท่าเลย
เดินไป
เนี่ยเบียร์ห้องเก่าเบียร์ไม่ใช่เหรอ
น่ะอยู่ด้านบนนู้นอ่ะ หนูเคยอยู่
ไปหน้าปากซอย
อยากอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม อยู่บ้านดีๆไม่ชอบอยากอยู่หอ
เจ๊ ได้ขาดรองเท้าแล้วเก่งไหมหนูดอกหลุดไปเลย
ฮะ ไม่
มาติดดอก
ถ่ายมาไกลแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะ ถ่ายไปเรื่อยจนกว่าจะถึงอ่ะ แม่หยุดอยู่ตรงนู้น ก็ไม่รู้สิ
โอไม่เห็นพูดอะไรเลยสักคำ
ฮะ
โอไม่เห็นพูดอะไรเลยสักคำ
ทำไม
พูดไปใส่กล้องสักคำเลย
เป็นไงบ้างครับ
ที่นี่เราก็จะมานั่งพักกันนะครับอย่างเงี้ย
นี่เราก็จะมานั่งพักกันนะครับ มีฝาให้เล่นหมากฮอตนะครับ แต่มีแค่4เองเนี่ย
มันมีไว้โยนเปลือกหอยลงไปซะ นี่ไงเป้า
นึกถึงต้นไม้ ที่ล้างมานานมีอะไรเขียนอยู่ตรงนั้นด้วย
น่าปลาใบไม้
นี่ครับเขาจะมาปาหอยใส่ด้วยนี่ครับ
โอ้แอบ
นี่ แม่ เว้ย นี่แอบอยู่นี่
เอาพี่ย่าไปกันทั้งหมดเลย
แม่ไปถึงอันดับแรก นะ
อะไรนะ
ไม่ไปซื้อน้ำร้านป้าอ้อยเมื่อกี้
ไปถึงตลาดอันดับแรก นะ
น้ำที่ห้องมาจากมันไม่เย็นใช่ไหม
มันไม่เย็นเลยแหละ หรือว่ามัน แล้วมันจะเย็นหรือเปล่า
มาจอน
ไหวเหรอไหวเหรอ
มาเด็กๆไป
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ไหวหรือ
เอาขึ้นมา
จะไหวไหมล่ะเนี่ย
จะไหวไหมเนี่ย
ไปรอแม่อยู่นะ
ครับ ร้านเกมเขาบอกร้านเกมตรงไหนปากซอยที่เดิมหรือเปล่า ระวังตกนะเร็ว
อะไร
พากันไปไหนโทรศัพท์
มาถึงโทรศัพท์แล้วเหรอ
เออ จะพากันไปไหนเนี่ย
ถ่ายไว้เฉยๆหนูถ่ายไว้เฉยๆ
ฮะ เอาไปเที่ยวไหนเซ็นทรัลบ่
แม่เลยค่ะ ไม่หน้า
มานานแล้ว มา5 นาทีว่ะ
เดี๋ยวมา
แม่บอกเรา
ร้านเกม
จะให้หนูรอร้านเกมทำไมอ่ะ
ไปรอตรงไหนอ่ะ ปากซอย ตรงที่พี่ไปส่งเบียร์ไง ฮะ ตรงที่ไปส่งเบียร์กับลีโอเล่นเกมมา ไม่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอง แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีก พ่อไปไหนอ่ะ
ฮะ
พ่อไปไหน
ตอนนี้มัน
นี่ไงให้รออยู่ตรงนี้
รออยู่ตรงนี้เลย อุ้ย
นี่ให้รออยู่ตรงนี้นั่งรออยู่ตรงนี้
อ้อร้อน
ตรงนี้ไหมนี่ไหม ไม้หินอ่อน อยู่ข้าว
ขอบคุณครับ นี่เราก็จะมาพักที่นี่นะครับนี่
พอได้แล้วลีโอถึงทางแล้ว
ยังไม่ถึงเลย
ถึงแล้ว
อีกแค่แป๊บเดียวเอง
ไม่ได้ไปเซ็นทรัลนะไม่
ยังไม่ถึงอีกแค่แป๊บเดียวมันยังไม่ถึง7 นาที 52 7 นาทีกว่า
7 นาที 52
มัน8 นาทีแล้วเนี่ย ส่วนนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ